มาแชร์เทคนิคการทำอเมริกาโน่ให้หวานแบบไม่ใส่น้ำตาล จากเมล็ดกาแฟคั่วกลางค่อนเข้ม ที่ร้านจะใช้เมล็ดกาแฟ สิบแปด กรัม สายพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเมล็ดจากเทพเสด็จดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ตัวเมล็ดกาแฟมีความหอม คาราเมลและช็อกโกแลต สู้น้ำสู้น้ำแข็งเป็นอย่างดี ทำการบดกาแฟให้เรียบร้อย เกลี่ยกาแฟและแทมให้สวยงาม เคล็ดลับที่ร้านจะใช้น้ำอุณหภูมิตู้เย็นหรือน้ำเย็น เพราะน้ำเย็นจะช่วยเก็บกลิ่นและอโรมาตอนที่เราสกัดกาแฟให้อยู่ในน้ำกาแฟได้นานยิ่งขึ้น สังเกตจังหวะที่ช็อตกาแฟตกลงบนน้ำเย็น อุณหภูมิกาแฟจะลดลงอย่างรวดเร็วแต่ยังคงเครมาไว้บนผิวน้ำ เพื่อนๆลองทำตามแล้วได้รสชาติยังไง เม้นมาบอกกันได้นะ